เมื่อมองไกลไปถึงดาวที่เคยจองเป็นดาวของเรา ก็ยังคงอยู่ที่เดิมให้พบเจอ อยู่ตรงนี้มองเห็นดาวและดวงดาวคงมองเห็นเธอยังน้อยเราอยู่ใต้ดาวดวงเก่าเดียวกัน หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรามีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
ขอบคุณสำหรับโรงเรียนบ้านเจดีย์โคะที่ได้ทำงานที่นี่มา สามสิบ ปี คุณครูทุกคนน่ารักนะครับ นักเรียนก็มีความเอาใจใส่ต่อการเรียน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะครับ บางสิ่งบางอย่างหากมีอะไรที่ล่วงเกินทั้งกายกรรม มโนกรรม วจีกรรมก็ ขอให้มันผ่านพ้นไปนะครับ ขอให้นักเรียนทุกๆคนเป็นเด็กดีนะครับ
หวังว่าเธอคงสุขดี
คุณครูสมัครสมานสามัคคี
อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆ
ช่วยกันทำงานอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ
ฉันคงมีเพียงสิ่งเดียว
ถ้าพูดถึงโรงเรียนบ้านเจดีโคะ
ทุกวัน
พี่ก็จะนึกถึงบ้านหลังที่สองของพี่นะ
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึง
เพราะบ้านหลังที่สองของพี่ตรงนี้
อยู่ทุกครั้งที่มองดาว
เขาให้ความอบอุ่น ให้ความรัก
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึง
ให้ชีวิตพี่ สิ่งเหล่านี้
เรื่องวันวานและฝันของเรา
ก็จะจารึกอยู่ใน
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อย
หัวใจของพี่ตลอดไป ขอบคุณค่ะ
ครูภูมิใจและยินดีทุกครั้งที่เห็นลูกศิษย์ของครูประสบผลสำเร็จ
ครั้งก็ทำให้
ให้ลูกคิดเสมอว่ายังมีครูคนหนึ่งที่ยังเฝ้ามองและเป็นกำลังใจให้เสมอ ขออวยพรให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนเรียนอย่างมีความสุข และประสบผลสำเร็จในชีวิตทุกๆคนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกคนนะคะ ฝากเด็กๆด้วยนะคะ
อยากให้เธอได้อยู่ตรงนี้คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ